เฮ้ย ลืม สดๆ แม่ค้ากำลังสับอยู่ สั่งก้อยบักนาวครับผม ไปทดสอบมัน นี่ครับผม พร้อมแล้วบ่
ส้มตำแซ่บๆ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ แซ่บ
มื้อนี้สิมากินร้านลาบร้านประจำครับ <laughs> แม่ค้ากำลังสับอยู่ สั่งก้อยบักนาวครับผม ไปทดสอบมัน เปลี่ยนรสชาติจักหน่อย ร้านเก่าร้านเดิม แล้วก็เพิ่มเติมอีกไอ้อย่างหนึ่ง เอาเป็นส้มตำนำนะ ส้มตำแซ่บๆ ครับ ก้อยบักนาว เฮาก็ใส่บักนาวนะพี่น้อง บ่ได้ใส่เพี้ยใส่ดี อันนี้แม่ค้าเพิ่นก็กำลังปรุงเครื่องอยู่ ขออนุญาต นี่ครับผม พร้อมแล้วบ่ครับ
ก้อยมะนาวค่ะ
ก้อยมะนาวหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับ เนื้อ ได้ย้อนแสงเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง สดๆ บักนาวเฮาก็เรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนู ต่อไปที่เป็นส้มตำแซ่บๆ ครับผมนี่ บักหุ่งก็ต้องยำเอาครับผม จั่งสิแซ่บ <laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยครับผม <laughs> เตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ ได้หลายๆ พี่น้องเอ้ย ไผผ่านเข้ามาซอยสุขสวัสดิ์ 76 ที่เชื่อมต่อกับสุขสวัสดิ์ 84 กะแวะมาอุดหนุนได้ครับ เออ 78 ปะได้ <laughs> โอ้ย เว้าผิดไป เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ส้มตำ ส้มตำแซ่บๆ แบ่งสีสัน หอมปลาแดกห่วยๆ บัดนี้ สองเมนูครับผมมื้อนี้ ร้านประจำ เดี๋ยวเบิ่งหม้อต้มเพิ่นบ่ทันเดือดครับพี่น้อง ต้มพวกปากหนามเนื้อเปื่อยต่างๆ อยู่ในนี่ครับ หม้อบักใหญ่ บ่แม่นหม้อน้อยนะครับผม หม้อใหญ่ โลใหญ่เลย เรียบร้อยครับผม แม่ค้าจักบาทครับผม รายจ่าย
100 ค่ะ
100 บาทครับผม ก้อย 60 ส้มตำ 40 บาทครับผม
ค่ะ
เฮ้ย ลืม ครับผม กับข้าวมื้อนี้ก็สิมีส้มตำ อันนี้ก็เป็นก้อยมะนาว แล้วก็มีไก่ทอดน่องหนึ่งครับผม มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผมนี่ เดี๋ยวไปหากินข้าวกันครับ